รายการต่อไปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ ก่อนเข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Hello Go Hub แล้วก็กดติดตามช่อง Hello Go Hub ด้วยนะครับกดตรงนี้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 เลยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาอยู่กับ Channel Hello Go Hub แล้วก็อยู่กับโกเช่นเดิมนะฮะอยู่ที่ห้องเดิมครับผมกับ Slot XO Game แปดแปด นะฮะ โกยังปักหลักนะฮะอยู่ที่ PG Slot ครับผม เป็นเกมที่แบบว่าเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งต้องกลับมาเล่นอีกแล้ววันนี้โกก็กลับมาเล่นอีกเหมือนเดิมครับผม มาครับผมเข้ามาแล้วนะครับมาดูตารางการจ่ายตังของมันก่อนนะฮะอย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าไปปั่นนะครับเราต้องมาเช็คตลอดเลยนะครับเกมโกนี้จะพยายามบอกตลอดครับว่าเข้ามาก่อนเล่น Slot เอ็ก โอ หรืออะไรก็ตามนะครับก็เข้าไปดูการจ่ายของมันก่อนนะฮะจะได้เข้าใจนะฮะ อ่ะดูก่อนนะฮะผมมีอะไรบ้างครับผม นี่นะครับหลักๆแล้วของเกมตัวนี้นะครับก็จะมีการหมุนฟีเจอร์แล้วก็มีการเปิดการ์ดซึ่งในคลิปที่แล้วโกได้ให้อะไรนะสูตรในการเปิดการ์ดสี่ตัวนะครับเป็นห้านะครับแล้วก็คูณสิบไปก่อนนะฮะแต่ก็ เพื่อนก็บอกว่ามันก็ใช้ได้บางกรณีนะฮะแต่ว่าวันนี้โกจะลองเอามาใช้ดูถ้ามันไม่เห็นผลนะครับเดี๋ยวเราลองวิธีใหม่นะฮะ อ่ะนี่ครับผม การแตกของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีการคูณนี่ฮะที่จุดเด่นของมันนะครับไมสเตอร์ก็จะมีการคูณนะครับผม ปรับเบสมาที่สิบครับผมตอนนี้มาที่งบแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้น ปั๊บ นี่ครับมาอีกสี่บาทแล้วครับตอนนี้ โอ้โห คือหลักๆแล้วเกมนี้มันก็ ถ้าถามความตื่นเต้นนะมันก็อาจจะตื่นเต้นน้อยกว่า Cleopatra นิดนึงเนื่องจากกระดานมันไม่มีขยายเนาะแต่ว่า Cleopatra คือแม่งกระดานไม่ขยายออกข้างๆได้นะส่วนเกมนี้มันจะตื่นเต้นตรงที่อ่าเวลาหล่นลงมาเนี่ยอะไรอะไรที่แบบหล่นลงมาเสริมเนี่ยอาจจะได้เบิ้ลหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยไม่ค่อยจะได้เยอะเท่าไหร่ครับผมมันต้องรอเนี่ยครับเบิ้ลอย่างเงี้ยครับผม ฟืบอ่ะแล้วก็หมดนะสิบบาทที่หายได้เท่าทุนเหมือนเดิม ปั๊บ จะบอกว่าตัวนี้มันซื้อฟีเจอร์ได้นะทุกคน ขอ feature book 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 หนังสือมายังไม่มา หนังสือ ขอร้องอย่าหนังสือโคตรชิบหายมาแล้วมึง เออ ให้มันได้อย่างนี้ เชี่ย มันขอแล้วได้ อันนี้จะคือแบบชอบนะอย่างเงี้ยชอบ อ่าเหมือนเดิมครับผมคูณสิบกับหมุนสปินห้ารอบครับผม จะได้เท่าไหร่ไปดู ปั๊บนี่มาแล้วครับหกสิบครับผม เมื่อกี้ไม่ได้หกนะ แล้วไปคูณสิบเป็นหกสิบ ต่อไปจะได้คูณสิบเอ็ดนะ ขอร้องฟืบมาครับผมเก้าสิบเก้าครับ แสดงว่าได้เก้าแล้วคูณสิบเอ็ดได้เก้าสิบเก้า อือหือ คูณสิบสองแล้วครับ อะไรจะคูณสิบสองแม่งไม่ขึ้น ฟืบแม่งเคี้ยไม่มา รอบสุดท้ายครับ เชี่ยสามร้อยสี่สิบอุ้ยสามร้อยแปดสิบสี่ โอ้ ถือว่าได้เยอะนะ เท่าไหร่ละ สอง สามแล้วครับทุกคน สามร้อยแปดสิบสี่บาทครับ รวมทั้งหมดแล้ว นะครับผม อ่ะ เราไปรวมทั้งหมดกันเราจะได้เท่าไหร่ สาม สี่ ห้า ก็โอเคนะ ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ ก็ดีนะ แต่ก็ ยังอ่ะ ยัง ยังไม่ถือว่าแบบถึงจุดที่จะถอนนะ เออเนาะ ต่อดีกว่า เพราะว่าขั้นต่ำเลย ถ้ามาห้าร้อยขั้นต่ำต้องพันหนึ่งแล้วอะ ผมไม่ได้โลภนะฮะ แต่ผมเป็นคน เป็นคนเรื่องมากนะ <laughs> เออ เออ เข้าไปดิ เออ เออ ไปดิครับ รออะไรล่ะครับ เบิ้ล อื้อหือ แม่งชิบหาย แม่งไม่เบิ้ล ครับ ยัง ยังไม่มา เรียบร้อยไหม ฟับ นี่ครับ นี่ โคตรรอ รอเวลานี้มานาน เบิ้ลอีกครับ เรียบร้อย รอเวลานี้มานานแล้วครับ รอคอยเธอมาแสนนาน อื้อหือ ไม่เบิ้ลอีกเหรอ วับ วับมาอีกครับ วับ วับ วิบ วิบ สี่สิบมา เรียบร้อยครับ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท โอ้ ให้มันได้อย่างนี้ทุกตานะ ให้มันได้อย่างนี้นะฮะ ทุกตา เออ สำ สำเนียงแม่งแปลกๆ ปั๊บ นี่ มาครับผม เคมาแล้ว มาอีกไหม ขอร้อง อื้อหือ เจครับ เจ หนึ่งจุดสอง บาท เก้าจุดหก บาทมาแล้ว ขอเป็น อื้อหือ ถ้าเป็นสิบแล้วมึงจะดีมากเลยทุกคน ไม่เคยได้นกฮูกเลยนะ รู้ป่ะ ไม่รู้มันคือตัวหาอะไร เรียบร้อยครับ สิบบาท โอ้ อื้อหือ เรียบร้อยไหมคาถาคาถาครับผมชิบหายไว้มา เด้งชิบหายสิบสี่บาทโอ้ย หมดแล้ว เออ เหนื่อย <laughs> ไปครับผม เอ้ย เอาละครับวีวิดีโอนี้นะครับผมโกขอบอกอีกทีนะครับว่าไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้ทำตามนะฮะเพราะว่า โกเองมาเล่นนะฮะก็เพื่อความบันเทิงนะครับผมใครที่ชอบดูการปั่นสล็อตหรือชอบดูคนที่แบบว่าเล่นสล็อตให้ดูนะฮะ ก็มาดูโกได้ผมคลายเครียดครับช่วงนี้นะครับหลายๆอย่างมันเครียดนะครับเข้ามาดูโก หรือบางทีดูอาจจะเครียดกว่าเดิมอีกนะฮะ เพราะฉะนั้น ดูก็อันไหนที่เครียดก็ปล่อยๆผ่านไปฮะอย่าอย่าใส่ใจครับผม บุ๊กครับบุ๊กมาบุ๊กไหมตุบตุบตุบอื้อหือมาอีกสิบครับผมลุ้นบุ๊กฮะ ตุบ อุ้ยเหี้ยไม่เกลียดเสียงจังหวะอย่างเงี้ยตุบตุบตุบอือหือ มาให้เสียวแล้วก็เลี้ยวจากไป เพื่อ มึงชอบทำให้แบบรู้สึกแบบมึงตื่นเต้นหรือตื่นเต้นเหมือนเหมือนเกมมวยเลยโคตรเกลียดเลยอะบอกตรง แม่งแบบไอ้ scatter แม่งมาแบบถี่ๆแม่งมาถี่ๆแต่แม่งไม่เคยให้ เออแม่งพาดพิงถึงเกมอื่นแม่งซะอะตอนเนี้ย เปิ้ลไหม อุ้ย อุ้ยนี่ครับผมร้อยยี่สิบหกบาท ยะ ยังยัง ยังไม่เข็ด ร้อยยี่สิบแปด เฮ้ยยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าสมมติเราจะซื้อสปินจะคุ้มปะ ปรับเบสลงมาสักห้าก่อน ขอซื้อสปินดูครับ ไม่ใช่จะซื้อสปินดิซื้อฟีเจอร์โถ ตายห่า นี่แหละครับมันเล่นหลายเกมมันเป็นอย่างเงี้ยครับมันตีกันเดี๋ยวโกจะลองไปหมุน การหมุน ยังอันเดิมอยู่นะ เอาตัวหมุนห้าคูณสิบ อ่ะมาดูว่าการซื้อสปินเอ้ยไม่ใช่ดิการซื้อฟีเจอร์ฟรีครั้งแรกของโกนะครับจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า สิบเด้ง เด้งครับผม เด้งอีกไหม เด้งอีกครับร้อยยี่สิบหกบาทอุ้ย เรียบร้อยครับผมมาอีก อุ้ย อันนี้แค่รอบเดียวนะ นี่รอบเดียวนะทุกคนเนี่ยรอบเดียว เรียบร้อยครับผมร้อยเจ็ดสิบแปดคือเรายังเรายังสามารถใช้สูตรเดิมเราได้อยู่ก็คือ เอาคูณสิบหมุนห้านะฮะ แต่สิบสี่มาไม่จะไม่แตกเลยเหรอ เฮ้ย รอบสุดท้าย ยิบหาย ขาดทุนครับทุกคน เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวข้างหน้าเราต้องถ้าถ้าเราแบบได้อีกเราจะต้องเปลี่ยนละ แลดูไม่ work ว่ะ เออเหมือนจะใช้กับอันนี้ไม่ work เท่าไหร่ มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะฮะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นนักรบย่อมมีบาดแผลครับผมเรียนรู้ไปนะฮะ เรียนรู้ต่อไปนะครับนักรบทุกคนย่อมมีบาดแผลบาดแผลจะทำให้เราเป็นคนเก่ง เหมือนโกเขาแม่งแผลเวอะหวะเต็มตัวแล้วตอนนี้ พูนเย็นหัว ฟ้าบนี่ครับผม เด้งไหมไม่เด้งฮะ แม่งไม่ยอมเด้ง ปั๊บผมนี่ อือเจลง มาเค ลงไหมเอหืม คาถามาเพื่อ ฟืบ ฟืบ คือหนังสือมันก็ล่อหน้าล่อตากูจังเลย แต่แม่งไม่ให้นะฮะ เอ้ย นี่ ปั๊บนี่ครับเรียบร้อยครับสิบมา เย็ดเค เอ้ย ได้ได้ได้อันนี้พอได้ อี มายังยังยัง อะไรวะ แม่งดูดอ่ะแม่งพอปรับเบสขึ้นสี่สิบแม่งดูด สังเกตเกมแบบสล็อตหลายเกมนะพอปรับเบสขึ้นสุดๆนี้แม่งชอบดูดชิบหาย ปึ๊บนี่ สวยครับ อุ้ย ครับผม เอาละครับใครนะครับฝากด้วยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมโกครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ Hello Go Hub นะครับ Channel ของหนุ่มน้อยอารมณ์ดีนะฮะอารมณ์ดีหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเหมือนอ้อนเหมือนลิเกเลยเนาะ ก็นะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรืออีกช่องทางการติดตามเพิ่มเติมครับกับเพจ Channel เอ่อกับเพจนะครับ Hello Go Hub และก็ช่อง TikTok นะครับ Hello Go Hub นะผมเข้าไปกดถูกใจกดติดตามมันไว้นะครับลงคลิปไหนนะครับสนุกสนานอย่างนี้นะครับ สนุกสนานแบบนี้ครับผมโอ้โหพูดปุ๊บร้อยแปดมา ฟืบไม่เด้งครับผม อย่าลืมนะครับผมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับลงคลิปใหม่ครั้งหน้านะครับจะมารีวิวแบบกวนๆหรือครับมาเล่นให้ดูแบบกวนๆแบบนี้นะฮะดูโกไม่เครียดนะครับถ้าถ้าดูโกแล้วเครียดแสดงว่า คุณเครียดนะฮะ <laughs> หรือโกเครียดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่รู้แหละนะฮะ ไปครับผม ไม่แตะพันเราไม่ยอมครับ ไม่ถึงพันกูไม่ยอมกูบอกเลย ห้าสิบสองมา ได้อีกไหมไม่ไม่เด้งฮะ เชี่ยไม่ดูดกูตั้งแต่แปดร้อยเหลือสามร้อยละ เอาจริงนะถ้าถึงพันก็คือต้องยอมถอนนะครับเพราะว่าไม่อยากปล่อยไว้นานนะทุกคนเพราะว่ายิ่งเล่นนานยิ่งเพ้อนะเพ้อเจ้อ แต่ต้องให้ถึงพันก่อนครับตอนนี้ก็เหลือสองร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบกว่าแล้วห้าสิบแล้ว อุ้ยมาแล้วครับผมสองร้อยยี่สิบแปด โคตรโหดครับมาครับเอ้ยช่วยอัดไปสองร้อย สองร้อยยี่สิบแปดบาทอีก อืม คิดว่าจะอัดได้เพิ่มอีก เฮ้ยขอกระถาคู่อีกได้ปะ เสียบจี๊ดจี๊ดมาครับร้อยแปดครับจี๊ด เสียบจี๊ดหืมมึงจะมาเรียงกันทำเพื่อ เอ้ยนะครับช่วงนี้โกปั่นนะครับใครที่ดูโกอยู่นะคงจะทายถูกครับโกปั่นเวลาไหนนะครับช่วงสี่ทุ่มครึ่งถึงเอ้ยช่วงสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะช่วงนี้นะครับแตกกระจุยกระจายชิบหายนะฮะบอกเลยสำหรับ PG Slot หรือ เว็บของ Slot X O Game แปดแปดนะครับช่วงนี้นะครับบอกเลยว่า เป็นช่วงที่แบบเขาเปย์โคตรหนักเลยฮะ เปย์หนักแบบนี้ครับผมสามสิบสองมา แล้วก็ใครนะครับที่ อยากเล่นเกมสนุกๆแบบโกอย่างนี้นะครับหรืออยากมาเจอเกมแบบนี้นะครับก็เข้าไปสมัครกันที่ เว็บ Slot XO Game แปดแปด นะครับซึ่งโกเนี่ยเองจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะทุกคนกดเข้าไปสมัครกันครับช่วงนี้โปรโมชั่นเขาเยอะฮะสมัครรอบแรกแม่งแถม แถมโปรโมชั่นได้ให้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะโอ้ โคตรเยอะบอกเลยโคตรคุ้มนะฮะ โกเล่นอยู่ห้องเดียวครับเว็บนี้ไว้ใจได้ครับโกเองก็เล่นอยู่ห้องนี้แบบเว็บนี้เว็บเดียวนะครับใครที่ดูโกอยู่นะฮะ ฝากเร็วครับผมถอนไวครับไม่อึดอัดไม่ยืดยาดครับผมไม่มีข้อแม้เยอะแยะหาเหี่ยวอะไรเลยนะครับ เล่นประจำก็ถอนประจำครับวันไหนก็วันไหนที่แบบว่าเล่นแล้วแบบ เอ๊ะเหมือนจะแบบ ข้างไงเหมือนจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะก็เปลี่ยนห้องเล่นนะครับเพราะเขามีค่อนข้างจะเยอะครับมีหลายค่ายครับถ้าพูดถึงสล็อตนะครับมีทั้ง เอ็ก โอ พี จี มีอะไรอะเยอะแยะเลยครับเข้าไปลองดูครับผมตอนนี้ขอหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือ อ่านอีกเล่มได้ไหม เหมือนคนโลภอ่ะ เอ้ย ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ได้อ่านหนังสือแล้วครับ โกจะลองไปอีกอันนึง ที่เป็นหมุนสิบคูณห้าป่ะ เออหมุนสิบคูณห้าหมุนสิบรอบคูณห้าครับผมเผื่อได้เดือดจะได้แตกกับเขาบ้าง ปึ๊บ ไม่ก็อันนี้ก็ล่อแร่เหมือนกันนะตานี้ ร้อยสี่สิบมาร้อยสี่สิบมา เบิ้ลไหมเบิ้ลอีกโอ้โหสามร้อยแปดสิบสี่ เชี่ย ห้าร้อยยี่สิบสี่แล้วครับรอบเดียว เดี๋ยวมันก็จะไม่แตกรอบหลังอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแตกอยู่ เผื่อ สี่บาท มาทำแปะอะไรวะ มาแล้วครับดูคู่สิบบาทโอ้โห สามร้อยแปดสิบสี่บาท อู้ เบิ้ลอีกไหม อือมาอีกสามร้อยแปดสิบสี่เท่าเดิมเพื่อ มึงจะเบิ้ลทำเพื่อ สามแล้วครับ รอบที่สองแตกไหมไม่แตกรอบที่หนึ่ง สองร้อยยี่สิบห้าเอ้ยไม่ดิสองร้อยห้าสิบสอง มันบวกกันได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย แม่งไม่ได้คิด รวมเท่าไหร่ครับผม เช็คบิลเรียบร้อยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะผม มานะครับรวมกันเป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ กับ budget เพียงห้าร้อยบาทนะฮะ ใครอยากสนุกนะผมโกได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ช่องฮัลโหลโกครับด้วยนะผม เอาละครับคืนนี้นะครับโกขอลาทุกคนไปนอนก่อนนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ